อืมว้าว
มันไม่รู้ว่าเขาให้คนแก่เขาไหมคะ
ว้ายสวยกระดอกเขาเลยตัวพี่นี่
ห้าสิบเอ็ดปีเขาได้เหรอ
รู้สบายมากค่ะพี่นีค่ะ
โอ้หยาบหยาบมึนๆเยอะก็ได้ใช่ไหม
โอ้ยบอละ <laughs> พี่นี่อะไรเนาะสวยค่ะ พี่นีชมร้านให้หน่อย เป็นไงบ้าง ชมเลยค่ะ ที่นี่ฟินค่ะ พี่เพนสวัสดีมาดามหน่อย
โอ้ยฟินค่ะ
ทำไมตัวเล็กจัง
มานะคะฟินค่ะ ฟินจริง ๆ ค่ะ ฟินจริง ๆ
เป็นไงบ้างคะ
ฟินที่แท้แน่นอน
คอยไปยังไทยเลยแล้วคอยกับเป็น FC คน
นาน
อายลูกคอยเนี่ย
อายุห้าสิบเอ็ดปีกินอะไรดีคะ อายุ
กินอะไรได้บ้าง
อายุห้าสิบเอ็ดปีกินอะไรดีคะ มีมีตะกะแตนทอดบ่
โอ้ยมีเลยครับอีบีนี่ที่กินอีบอ
อีหลีติค่ะแมงกินนู้นกับมีเตะ
มีนะจริงๆมีนะพี่นี
อันพี่มีแม็กมีอันตะกะแตนทอดบ่เธอกูยุ่งถึงเธอเป็นสวบบ่ได้ยุ่งถึงเธอกูลงมาลงมาเสิร์ฟลูกค้าให้ลูกค้าร้านไหนกูไม่ตายอยู่ทั้งหิ้งทั้งคนเขาเอาหิ้งมาทั้งคนผิดกูลงมาตะลางลูกค้าลายมาสั่นโอ้มีแต่แต่กบที่เท่าที่ยุ่งถึงเนี่ยเออไปไปเกิดแล้ว
อืมวันนี้พี่นีมาเยี่ยมร้านนะครับ
พี่คิดก่อนนะ เพราะว่าพี่ก็ไม่ได้กินโดน
จ้า
เออ พี่ไม่ได้เพาะโดน
อยากได้อะไรสั่งได้เลยค่ะ เดี๋ยวน้องทำให้
ไม่ได้เพาะแอลกอฮอล์โดน
เอาอะไรดี
เดี๋ยวคิดก่อน ได้ไหมอ่ะ
เสนอพี่เขาหน่อยลูก
บิ๊กเอ้ยกินอย่างบิ๊กมาเข่าสิงเนี่ย
เร็ว อาบาน้ำเสนอ เสนอพี่นีหน่อยลูก มีอะไรดีเร็ว มีอะไรดีเสนอลูกเร็ว
ฟินช็อต
อ่า
โตต้อง present โตต้อง present present ไปเลยอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้เพราะว่าบิ๊กเขาเห็นใช่ไหมเขาเห็นอยู่เขาก็เอออันนี้ทำงานดีเราขึ้นเงินเดือนให้มาละ present ก็ไปแสงโสมนะครับมันดีอย่างนี้
เออ จ้า เอ อ เออ
เออแล้วกินซี่นะครับกินแล้วที่ที่เออมันมีอะไรวะเดี๋ยวนี้ก็ลืมให้กินซี่นะครับ
เออ
โซจูกินแล้วพี่ก็กินแล้วพี่จะโซจูกินแล้วผมพาพี่ห้องน้ำเนี่ย
เออ เออ
present ไปเลย เขาเห็นอยู่เอา present ลองเบิร์นไปเร็ว
เออ อ่าเอาเร็วเร็ว
เขาสิเขาสิขึ้นเงินเดือนให้
เออ
present ลูกค้าไม่ต้อง present มี energy ต้องจิกผู้ชายตัว
อ่า อ่าเอาเร็วลูกเร็วทีนี้เราอุตส่าห์แนะนำเร็ว
เอาเร็ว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  กระทะนี่ก็
เอาเลย เอาเลย เอาเรามีอะไรดีลูกเสนอไป
เสนอไปนะอย่าอายเสียงสมสิผู้หญิงผู้ใดผู้สิมา
ลงแล้วลูก
แสงโสมนะคะ ก็ไม่
เออ
อายอย่างเงี้ย
เออ
มันไม่เป็นสิ่งแมนบอลละเออ แสงโสมนะครับแสง โสม
It's a fin club, you should have Koskenkorva.
เออเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอาปะปะเอาปะเร็วเร็วเร็วแสงโสมเลยอ่ะให้ไปยังไอเดีย
เออ
No, have Fisken,
เออ
อืม
Koskenkorva.
เออ
เอาละมาดิ
อืม เนี่ยให้ไปยังไอ เดีย
Where the, where it's a Finnish club. Where they finish with vodka. Where Finn shot.
ฟินช็อต
อัน
What what's inside Finn shot?
อันบิ๊กเอ้ยจะเนี่ยแต่ฟินแลนด์ก็อยู่อยู่เด้อก็ให้ไปเข้าคอร์สภาษาอังกฤษนะ เด้อบิ๊ก
Finn shot อะไร Finchot
ฟินช็อตเท่าไหร่
Ninety-nine บาท
No. I'm not say Talai, I say Arai.
ใช่อะไร
Including,
เออ
but Finchot.
อ่าฮะ
Inside Finchot.
ฟินช็อตสะหมายถึงว่า
เอาสองกล้องดู
Och där är vodka då?
เอาสองกล้องให้ยายน้ำ
มันเป็นอะไร มันเป็นอะไรเพิ่นถามนั่น
Vodka.
โอเค
Only vodka.
Only vodka บิ๊กเอ้ยอยู่ฟินแลนด์ก็อยู่ดีเด้ภาษาฟินแลนด์ก็เว้าเป็น
จ้า
นี่ก็ต้องเว้าภาษาสวีเดนฟินแลนด์ด้วยเนี่ย
เออ
ฟินเลยฟินเร็วนี่
Finish.
ใช่ entertain ลูกค้าเอ็นเดอร์เขาให้เขาสิคุณเงียบเรียนเขาบอสิคุณเงียบเรียนเขาว้าผู้ใดอย่ามาเด้อฟินแอร์เขามาแล้วก็สิหัวกวนด้วยข่อยเลย
เออ